สัมมาสัมพุทธะ สัมมาสัมพุทธะ สารีริกะธาตุญจะ
佛陀和諸阿羅漢。
佛陀和諸阿羅漢
的舍利子的名。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้ ขอกราบไหว้ พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สัพพทิวานานิ
以及供養品，
以及供養品，
虔誠供養，
虔誠供養，
比丘僧眾，
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ธรรมกายปฏิรูปานิ
ธรรมกายปฏิรูปานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願意，
我們願意
自身佛像，
自身佛像。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
องค์พระธรรมกายประจำตัว
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ปัญญามูลนิธิ
ปัญญามูลนิธิ
สัปปริวเร
สัปปริวาเร
智慧基金
智慧基金
以及供養品，
以及供養品，
虔誠供養。
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองทุนปัญญาบารมี
กองทุนปัญญาบารมี
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以善食，
我們願以善食。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่า
สาธุ สาธุ
大家我哋互相隨利功德啦。嚟送入嚟都互相隨利功德啦。呢個ขออนุโมทนาแล้วก็ขอความดีได้เป็นสิ่งใดแล้วก็ขอความ多謝送入嚟大家一齊參加我哋喺呢個地方呢個大會嘅大家師長嘅年慶祝福嘅地方。
สาธุ สาธุ
大家可以開埋祝福。
บ๊ายบาย